จังหวัดเชียงรายนี่อยู่ตอนเหนือสุดของประเทศไทยเลยนะครับ และในปีนี้ได้ถูกเลือกให้เป็นจังหวัดที่จัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่สาม Thailand Biennale Chiang Rai นะครับ ภายใต้คอนเซปต์เปิดโลกนะครับ โดยมีการจัดแสดงศิลปะอันหลากหลายรูปแบบนะครับ จากศิลปินนานาชาติ รวมถึงประเทศไทยด้วยกว่าจำนวน หกสิบ ท่านเลยนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน ซึ่งสถานที่ในการจัดแสดงงานศิลปะครั้งนี้นะครับ มีการกระจายตัวไปในจุดต่างๆเลยนะครับ รวมแล้วหลายจุดเลยนะครับ ในเมืองก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเชียงแสนอีก เจ็ด แห่งนะครับ และใน สาม คลิปแรกนะครับ ผมก็ได้พาไปชมทั้ง เจ็ด แห่งแล้วนะครับ ในอำเภอเชียงแสน และตั้งแต่คลิปที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณตัวเมืองทั้ง สิบเอ็ด แห่งนี้นะครับ และคลิปที่ สิบเอ็ด นี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์การเที่ยวชมเบเนเล่ครั้งนี้นะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นี่เลยครับ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย ตึกขาวและดำ จามจุรีอย่างสวยงามเลยครับ โอ้โห ใหญ่โตเลย งานระดับโลกที่หอศิลป์ร่วมสมัยเชียงราย โอ้ เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่สองท่านครับ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ผู้ล่วงลับกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ในจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายแห่งนี้นะครับ ก่อสร้างโดยท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นศิลปินชื่อดังในจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ ตั้งใจที่จะทำเป็นอาคารแสดงผลงานศิลปะของศิลปินต่างๆนะครับ และในครั้งนี้ก็มีการจัดแสดง งานเบเนเล่อันยิ่งใหญ่ตระการตาเลยนะครับ จากศิลปินมากมายเลย อย่างผลงานชุดนี้ก็เป็นผลงานที่แสดงบนผนังนะครับ เป็นการคอลลาจ เป็นการแสดงคอลลาจภาพวอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็กิมมิคเล็กๆ มีกังหันที่หมุนได้ด้วยนะครับ และเครื่องจักสานที่นำประกอบรูปร่างจนกลายเป็นรูปร่างคล้ายๆผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงชนเผ่านะครับ มันเคลื่อนไหวได้นะครับ เพราะว่า มีพัดลมช่วยเป่านะครับ นี่ ความตั้งใจของศิลปินเลยครับ ส่วนด้านล่างอาคารนี้นะครับมีห้องจัดแสดงอีกสองห้องนะครับ ส่วนที่ห้องทางขวามือนี้นะครับศิลปินนำเสนอในรูปแบบของวิดีทัศน์นะครับเป็นหนังสั้น ซึ่งแฝงเรื่องเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยครับ ส่วนห้องทางซ้ายมือนี้ครับจะมีผลงานของศิลปินสองท่านนะครับ ข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่คือหนึ่งท่านแล้วก็ด้านในอีกนะครับอีกหนึ่งท่าน ยอด โปรเจคเตอร์สามตัว มีอีกสองตัว โอ้เป็นเอฟเฟกต์ที่ขึ้นบนกำแพงด้วยนะครับ ยอดเลย แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งเข้าไปข้างใน ด้านในนี้ก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งนะครับ นำเสนอผลงานผ่านภาพยนตร์นะครับ เสร็จจากชั้นล่างนี้เราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าครับ ศิลปินท่านนี้นำเสนอผลงานผ่านทางภาพถ่ายนะครับ
ด้านของเขียนว่าซัน
อ่าอ่าเป็นลายเซ็นเขาใช่ไหม
อ่า
เออ
ที่เขียนว่าซันเนี่ยซันที่แปลว่าพระอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็นการระบุวันที่แล้วก็เดือนที่เขาถ่ายจะไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จ
อ๋อ นี่เขาทำมาอันนี้หน่อยหนึ่งวันที่ห้าเดือนนี้เดือนห้า หนึ่งแปด อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
หินหินหินที่ชื่อว่ามาลาไค Stone
Malachite Stone
ทำให้เกิดเป็นสีอะไรพวกนี้
อ๋อ โอ้ มันมีความหมายหมดเลยเว้ยมีปีที่ท
เขียนแบบเป็น pattern ในสมุดเล่มหนึ่งนะที่อยู่ที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ำอืม
สมุดสมุดเล่มนั้นจะเหมือนเป็น pattern อย่างเงี้ยครับแล้วก็คล้ายกับอักษรมองโกโบราณประยุกต์รวมกัน
อืม
แล้วไอ้ที่นอนๆอยู่เนี่ยครับเป็นแขวนอยู่นี่คือ
ครับผม คือชุดเนี้ย
คนเดียวกันเหรอ
เป็นชุดที่เขาใส่มาเพื่อโชว์เนี่ยครับเป็นชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากม้า
มา
ม้าที่ชาวเป็นเป็นสัตว์ที่เขานับถือ
มองโกใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะขอบคุณครับ
ครับ
ผลงานของศิลปินนะครับตั้งใจจะสื่อเกี่ยวกับเรื่องความหมายของน้ำแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็เป็นตัวอักษรโบราณของชาวมองโกเลียด้วย และชั้นๆที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นผลงานของศิลปินศิลปินจะ นำออกทีละชั้นทีละชั้น จนกระทั่งวันสุดท้ายของการแสดงนะครับก็จะหมดเลยนะครับ ก็เป็นไอเดียที่ซับซ้อนแล้วก็แอบสแต็กมากเลยนะครับยากจะเข้าใจจริงๆ
ม้า ม้าที่เป็นสัตว์ที่ชาวมองโกนับถือ แล้วก็เป็นชุดที่เขาใส่ไปโชว์เนี่ยครับ
มีข้างบนด้วยนะครับ
ศิลปินชาวฮ่องกงค่ะเขาจะใช้กระดาษแผนที่โลกประมาณร้อยสามสิบหกประเทศนะคะ แผ่นกระดาษพจนานุกรม เขาใส่ในเครื่องทำลายเอกสารก็จะออกมาเป็นเส้นๆนะคะ นำออกมาแล้วก็ใช้มีด ถักออกมาเป็นงาน handmade นี่คือกระดาษใช่ไหมคะ ค่ะเป็นกระดาษ แต่เขาจะใช้เฉพาะกระดาษแผนที่กับกระดาษพจนานุกรมเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเขาจะสื่อให้เห็นว่าร้อยสามสิบหกประเทศเนี่ยมันสามารถมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เขาก็เลยต้องใช้กระดาษแผนที่โลก
ที่เห็นอยู่นี้คือกระดาษนะครับกระดาษที่เขานำมาถักจนเป็นคล้ายๆผืนผ้านี้นะครับ แล้วกระดาษนี้ก็คือแผนที่และก็เป็นหนังสือเดินทาง ที่ศิลปินได้รวบรวมแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ มีภาพถ่ายที่จัดแสดงด้วยนะครับ โดยที่มีบุคคลเข้าไปอยู่ในผลงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นงานที่ล้ำลึกอีกงานหนึ่งครับ เรากำลังจะไปที่จุดชมวิวนะครับ อยู่ด้านบนสุดของอาคารนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นผลงานของ ให้เราดูอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าตัวเขาเองแสดงด้วย
ค่ะ
อ๋อเหรอ ประกอบเพลงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะประกอบเพลงเขาจะเปิดเพลงเสร็จแล้วเขาก็จะละคร ที่ นักแสดงเขามาแสดงให้ดู
หมายถึงว่าตัวเขาเอง
ตัวเขาเองค่ะ
แสดงเป็นเป็นเหมือนกับภาพเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
อืม
จะมีหลายหลายหลายท่า แล้วก็ตัวกระจกตัวนี้ก็จะมีรูปที่เราถ่ายแล้วมาสะท้อนอย่างนี้
อืม หลังจากได้ชื่นชมผลงานของศิลปินด้านในอาคารนะครับ ลองไปดูด้านนอกอาคารกันบ้างนะครับ อีกหนึ่งผลงานครับที่ทำจากไม้ไผ่ เป็นอาคารจากไม้ไผ่นะครับ สุดยอดเลยอ่ะ สวยงาม น่าประทับใจ ไปดูกัน โอ้โหงานไม้ไผ่นี่มันมีเสน่ห์จริงๆนะครับ โครงหลักๆก็เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้งานไม้ไผ่เข้ามาช่วย สร้างรูปรูปฟอร์มที่งดงามตระการตา ก็งานนู้นเลยนะครับ นู่นเลย ที่เห็นอยู่นี้มีผลงานอยู่สองชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็คือหลังคานะครับ เป็นหลังคาที่เป็นคลื่นนะครับ ส่วนชิ้นที่สองก็คือชิ้นเป็นกล่องที่เห็นอยู่นะครับ เป็นกล่องสามกล่อง ซึ่งกล่องนั้นก็สื่อถึงเกี่ยวกับเรื่องพายุฝุ่นไต้ฝุ่นนะครับ
นี่ก็จะมีพัดลมด้วยนะครับ
โดยใช้กระแสลมนำเสนอ ก็จะให้เห็นบรรยากาศ
สอง พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อ
เหมือนเป็นพายุฝุ่นค่ะ แต่ห้องที่สองนี่หนักระดับปานกลางไม่ค่อยฟุ้งมาก
เพื่อให้เห็นว่ามันมันฟุ้งกระจายเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันก็ถ่ายไม่ติดนะ
ทำโดยคนไทยชื่ออาจารย์รัชพรชูช่วย
อ๋อ
อยู่ที่กรุงเทพนะคะ รับสภาพการทุ่งนาได้ดีมาก เพราะหลังคาเป็นโค้งลอนค่ะ
อืม
ทำให้แดดมามันไม่กระทบทั้งแผ่นนะคะ บ่ายๆก็ยังร่มเย็นสบาย แล้วก็โครงสร้างนี่ข้างฝั่งนี่จะสูงกว่าอีกฝั่งนะคะ ถ้าเวลาฝนตกนะคะ มันก็จะพลิ้วไปด้านหลังคา
อ๋อมันจะเทฝั่งนู้น
ค่ะ
อ๋อมีทุ่งนาด้วย
นี่แนวคิดได้จากโรงเพาะชำออร์แกนิกนะคะ
อ๋อโอเค โอ้โหสะท้อนเลยนะครับ
เด็กๆอนุบาลไม่ออกมาเหรอเนี่ย
ก็เป็น อันนี้ยังไม่มี พี เอ็ม ก็เลยใสทะลุใช่ไหมครับต่อมาก็เริ่ม
ใช่ใช่
ขุ่นมัว
ใช่ครับ
ถึงสุดท้ายเลย บริเวณด้านนอกนี้จะมีงานแสดงผลงานที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเดินไกลหน่อยนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ลงไปดูกันเลยดีกว่า สุดๆ ดึกดำดิกลงไปในทุ่งนา ความสูงขนาดนี้ ทุ่งนาเลย นี่เลยครับ สุดๆเลยครับ ลองดูนะ สุดๆแล้ว ขึ้นมาเหนือทุ่งนาแล้ว เจอทุ่งข้าว นี่ไง สุดยอดไหม นี่เลย เจอทุ่งข้าวเลย สุดๆเลย พี่เขาบอกว่าถ้าถ่ายมุมนี้นะครับ จะได้เป็นเหมือน ก้ามปูนะครับ เหมือนกับปูนานะครับ นะครับ แต่จริงๆแล้ว ไอ้ก้ามตรงนั้นเนี่ย มันคือก้ามของด้วงนะครับ ด้วงกว่างนะครับ เป็นก้ามปูนะครับ ก้ามปูนา นี่เลยอาคารนี้ ศิลปินนำเสนออาคารศาลาหลังนี้นะครับ ด้วยงานไม้เก่านะครับนำมาดีไซน์ใหม่ สวยงามแปลกตาดีครับ และภายในศาลาแห่งนี้ก็มีงานศิลปะของหลายๆศิลปินอยู่ในนี้นะครับ
อันนี้ต้องหยอดเหรียญสิบมันถึงจะเคลื่อนไหว
เป็นอารมณ์ขันศิลปินไง พอมีการหยอดเหรียญสิบนะครับ ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาที่อยู่ข้างในก็เคลื่อนไหวนะครับ เป็นวิถีชนบทเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ซาร่าเหมือนเด็กแล้วก็ตัว
ไม่มีตะปูเลยใช่ไหม
ไม่มีตะปูเลยครับ
เป็นเดือยอย่างเดียว
ครับ ตะปูก็มีแต่ตอกใส่สายไฟ ไม่งั้นก็ตะปูเก่า
ครับ
ของบ้าน
ของเดิมใช่ไหม อันนี้คือไม้หรือโลหะเนี่ย
ข้างล่างเป็นโลหะมีแผ่นเงินนะครับแต่ข้างบนน่าเป็นไฟเบอร์ แล้วก็เคลือบปูนอีกทีแล้วก็ทาสี
อืม มีชิ้นนี้ด้วยนะครับ มีตรงนี้ด้วย ข้างบนนี้ตั้งใจให้เบี้ยวนะครับ จะได้เป็นเหมือนน้ำเต้านะครับ เพราะว่าคอนเซปต์เขาคือเกิด เกิดในน้ำเต้านะครับ จึงมีเปล
บรรดาเลยเหมือนน้ำเต้า
อ่า จึงมีเปลกล่อมเด็กอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่เลย โอ้โห ลายตาเลย ลายตาไหม ละลานตาเลย ฮ่า เขาบอกว่านั่งได้ เจ้าหน้าที่บอกว่านั่งได้ เชิญสัมผัสนั่งได้ โอ้โห สบายเลย ถ้าเป็นตอนเย็นก็คงจะสบายมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างทุ่งนาด้วย แต่พอเป็นตอนกลางวันแบบนี้ก็ค่อนข้างร้อนครับ แต่ก็มีแสงที่สวยงามครับ สาดส่องลงมา บริเวณด้านนอกแถวที่จอดรถก็จะมีร้านกาแฟและร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ และแล้วคลิปมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่สามในจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ ผมได้ทำคลิปจนสำเร็จถึง สิบเอ็ด คลิปด้วยกันแล้วนะครับ และขอกราบขอบพระคุณท่านที่ติดตามรับชมทุกคลิปเลยนะครับ ขอกราบงามๆจริงๆครับ และหากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถดูใน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ